อีกหนึ่งเรื่องราวที่เรารอกันมาตลอดเลยนะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือ wallpaper ของเหล่าดาราเซเลบริตี้เขาใช้รูปอะไร วันนี้ถึงคิวของนักแสดงซีรีส์วายครับ จากเรื่องมังกรกินใหญ่น้องมอสและน้องแบงค์
ทายไหมพี่อาร์มว่าน้องมอสน้องแบงค์เนี่ยใช้รูปอะไร
ครับ ผมทายทีเดียวนี่คือ 2 คนเลยนะ ผมว่าเป็นวิวทิวทัศน์สวยๆ คุณล่ะ
ผมว่าเป็นสายมูนี่ผมตอบสายมูมาตลอดนะยังไม่เคยถูกเลย
อ่ะลองดูครับ
ลองดูครับสองท่านครับรูปอะไรเชิญชมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อุ้ย
เอาเลยเหรอ
มีอะไรที่แปลกๆหรือว่ามีอะไรที่
อุ้ยไม่บอกก่อนเลยอ่ะ
ตะกี้พี่ไม่เห็นใช่ไหมว่าผมยังไม่เปลี่ยนอะไรเลย เออเอาแบงก์ก่อนแบงก์ก่อน
เอานะ
ว้าว ใส่มูเหรอ
100% 100%มูเตลูมันคือความเชื่อเนาะเรารู้สึกว่าถ้าทำอะไรแล้วสบายใจเราก็อยากทำให้มันสบายใจ
ของผมคือ
อุ้ยไม่สนุกเลยอ่ะ
อุ้ยมันมีแจ้งเตือนเยอะมากปิดก่อน อันนี้ครับจออันนี้จอผม
ทำไมเป็นหน้าจอนี้
เป็นหน้าจอ original ฮะที่เอาจอนี้นะ ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มันให้มามันดีที่สุดแล้ว แล้วก็มันรู้สึกว่าพอมองแล้วมันดูน่าถือน่าเล่น แล้วก็ มันเป็นอะไรที่เรียบหรู
โอ้ย
นี่
คุณเก่งมากอ่ะ
ผมถูกนะพี่อาร์มนะสายมูไง
เออ เป็นไพ่ทาโร่เนาะอ่ะ
จริงๆอย่าบอกว่าเก่งเลยผมเดา
ครับผม เพราะคุณพูดอย่างนี้มาตลอดเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผมแทงสายมูตลอดเลย
ให้หนึ่งแต้ม
ครับผม